สบายดีพี่น้องตอนเที่ยงเด้อ กินข้าวเที่ยงนำแม่หมอนน้องขีงเด้อจ้า <laughs> อันนี้คือข้าวปุ้น ซื้อข้าวปุ้นมาให้ขีงเพิ่น อันนี้ก็ปิ้งปลาดุก ป่นมะเขือใส่เห็ด ป่นมะเขือใส่เห็ดบดพี่น้อง เนียนมะเขือใส่เห็ดบด <laughs> มามากินนำกันกับแม่หมอนเด้อมาตะกูทุกคนแซ่บแซ่บตอนเที่ยงเด้อ สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี จะหักแฟนเมื่อทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อใจ ลมหนาวหนาว หนาวแท้หนาวว่า
เย็นๆอย่างเดียวข่อยก็ข่อยหนาวข่อยเนาะ
แดดอยู่หักแต่ว่าหนาวพี่น้องลมแห้งๆ ลมแห้ง มามากินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง วันนี้กินสิกินข้าวปุ้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
อันนี้ก็ซุปเห็ดบดใส่มะเขือเนียนมะเขือใส่เห็ดบด แม่หมอนเฮ็ดเอง
<laughs> ครบสุด เอากินมันก็แซ่บ
แซ่บ ปิ้งปลาซื้อเอา
มันข้าวปุ้นแซ่บ
สิบพันสี่สิบบาท ก็ไม่อยากก็ซื้อมาให้เจ้ากิน ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ ที่คอมเมนต์มาว่าแนวใดก็อย่าเด้อแม่หมอนบ่ได้ฮ้ายบ่ได้ยากลูกหลานก็ขอขอบมกขอบใจ ที่เว้ามาดีหรือบ่เว้ามาดีอันนี้แม่หมอนก็บ่ได้ฮ้ายขอบมกขอบใจทุกอย่างแล้วก็แม่หมอนบ่บล็อกออกอีกเด้อ สิเม้นมาแบบใดก็อย่า แม่หมอนบ่บล็อก แม่หมอนเผชิญตัวจริงเนาะแบบ แบบว่าเรายอมรับความจริงว่าซั่นซะเราบ่หนีความจริงเนาะความจริงต้องเป็นความจริงแม่นบ่ สิไปบล็อก บล็อกออกหยังแม่หมอนบ่บล็อกสิเม้นมาแบบใดก็แม่หมอนบ่บล็อกออกเด้อ แม่หมอนบ่หนีบ่หนีพี่บ่หนีน้องบ่หนีลูกบ่หนีหลาน อืมอยู่ข้างๆลูกหลานแล้วก็ขอให้ลูกหลานอยู่ข้างๆแม่หมอนนี่แหละ เอฟ ซี หมดทุกคนอยู่ข้างๆแม่หมอนเด้อ สิแบบเว้าแบบใดมาก็ แม่หมอนก็บ่ฮ้ายขอบมกขอบใจทุกคำคอมเมนต์เนาะอืม สิ่งทุกอย่างก็ ที่เว้ามาแบบใดก็ถือว่าเป็นอันดีเบิดนั่นล่ะ บ่ถือว่าเป็นคำฮ้าย แล้วก็บ่แม่นว่าโอ้ย ลูกหลานเม่นมา เว้าแนวนั้นแนวนี้แหละ บล็อกออกไปบ่แม่หมอนบ่เป็นคนแบบนั้น แม่หมอนบ่หนีความจริง แม่หมอนบ่บ่หนีลูกบ่หนีหลานบ่หนี เอฟ ซี อยู่ข้างๆกันนี่แหละพี่น้องก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละขอบมกขอบใจขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเนาะ ที่เข้ามาหาแม่หมอน หมดทุกๆคน ขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้น่ะแม่หมอนบ่ฮ้ายบ่ยากบ่หยัง มีแต่คำขอบใจเนาะ แต่ก็ ฮักหมดทุกคน บ่ว่าโอ้ฮักคนนั้นซังคนนี้บ่คนที่เข้ามาหาแม่หมอนที่คอมเมนต์เข้ามาหาแม่หมอนแม่หมอนฮักเบิดทุกคนเด้อ อันนี้นั่น แม่หมอนบ่บ่บล็อกออก ถึงสิฮ้ายแม่หมอนคิดได้แต่ว่าฮะ คันเพิ่นฮ้ายเฮาเพิ่นสิบ่เข้ามาหาเฮา แล้วก็เพิ่นสิบ่เม้นมาใส่เฮา อันนี้ก็ถือว่ายังมีลูกมีหลานมี เอฟ ซี ทุกๆคนหมดทุกๆคนเนาะ ที่เม้นเข้ามายังเข้ามาหาแม่หมอนอยู่อันนี้แม่หมอนก็ขอขอบใจเด้อ บุญคุณขอยกแต่เก่าเท่าใส่หัวอันนี้แม่หมอนเว้าจากใจจริงบ่ฮ้ายบ่ยาก คันเฮาสิลบคอมเมนต์ออกคือว่าคนหนีความจริง แม่นบ่พี่น้อง คนบ่ยอมรับความจริง เฮาบ่หนีความจริงเฮาต้อง ให้เห็นว่าอันใดเป็นอันใดเนาะ คนเฮาน่ะถ้าผู้หนึ่งฮ้ายกับผู้หนึ่งเป็นน้ำผู้หนึ่งเป็นไฟผู้หนึ่งเป็นน้ำ บ่แม่นว่าเออผู้หนึ่งเป็นไฟแล้วเอาขี้ฝอยใส่มันก็บ่ดีอันนั้นน่ะ ลูกหลานเป็นไฟแม่หมอนก็ต้องเป็นน้ำเนาะ มันจึงอยู่เคียงข้างกันไปตลอด
เบิดแล้ว <laughs> คำใหญ่
ว้าจะสมัยกินไวสมัยคันแน่ แน่มาบัดนี้หมดเลย
<laughs>
มักไปดีเนาะโอ้ย คือจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยให้เข้าใจแม่หมอนเด้อ สิ่งทุกอย่าง
แซ่บพี่น้องเอ้ย จนเบิดเลย
คนเฮาต้องกล้าเผชิญกับความจริงกับความเป็นจริง บ่ให้หนีความเป็นจริง บ่ให้หลบบ่ให้หลีกบ่ให้ลี้คือเพิ่นว่าหั่นน่ะเนาะ แต่แม่นว่า ลูกหลานเม่นมาแนวนั่นอันนี้เว้าให้แหละ สิบล็อกออกไปสิลบออกไปแม่หมอนบ่ลบเด้อเอาไว้อยู่ในหั้นเสมอ คลิปแม่หมอนบ่ลบ มีแต่ขอบใจลูกขอบใจหลาน ขอบใจ เอฟ ซี ที่ที่เข้ามาเนาะ ที่เตือน ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ว่าหยังมีคนบอกมีคนสอนมีคนติเตือนน่ะมันดีแล้ว มีคนเว้านำน่ะมันดีแล้ว ดีกว่าบ่มีคนเว้านำเนาะ คนที่เพิ่นฮ้ายคนที่เพิ่นด่าเฮาน่ะคือเพิ่นฮักเฮา คือเพิ่นแพงเฮา คนเพิ่นที่เซยกับเฮาบ่เว้านำเฮาอันนั้นคือเพิ่นซังเฮาแม่นบ่ แม่คิดได้แบบนั้น คนที่เพิ่นป้อยเพิ่นด่าเพิ่นที่ฮ้ายเฮานี่ คือเพิ่นฮักเฮาเพิ่นแพงเฮาอยากให้เฮาเป็นคนดีเตือนสติเฮา แม่หมอนคิดแบบนั้น
<laughs> ไปแล้ว
กินไว้นะหิวแห้งบ่
แค่บ่ได้กินข้าวเช้า
หือ กินกะยาแล้วเจ้าบ่เฮ็ดมีก็มีบ่เฮ็ดกิน
บอก
เจ้าบ่อยากกินเอง
บอกให้ลดหุ่น ลดหุ่นตอนเช้ามากินอันข้าวตอนเที่ยง
<laughs> ลดหุ่น โอ้ย ลดหุ่นตอนเช้า บ่เคยเผาปั้นข้าวเช้าจักเทื่อ
เป็นเดือนล่ะ
นึ่งข้าวแล้วก็
<laughs> ไปเลย อืมเพิ่งแล้วก็
รถมาหับแล้วก็ไปเลย บ่ได้ปั้นข้าวเช้าไปกินข้าวเช้า จนเที่ยงมากินอยู่เรือน
ตอนเที่ยงน่ะกินหลายหลายพี่น้อง
เงินไปโรงเรียนแม่หมอนก็บ่ได้ให้ <laughs> เงินไปซื้อกินโรงเรียนก็บ่ได้ให้น้อยนักแม่หมอนให้ ไปมีก็ให้บ่มีก็บ่ให้ว่าซั่นนะ ให้เป็นบางมื้อ มันก็ต้มขนม
แซ่บ
เงินกำจัด เฮากินส่ำใดก็กินส่ำนั้น บ่ได้คือว่าพี่น้องเว้าเด้อว่าเออ ป่นถ้วยเดียวมากิน บัดหลังกล้องแล้วเอาอาหารดีๆมากิน <laughs> มันบ่แม่นมันบ่มีพี่น้องเอ้ย สิเอาเงินมาแต่ไสอาหารดีๆมากินแบบนั้น เพิ่นว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ก็ประหยัดกิน ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายสิ่งที่มันจำเป็นไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำไว้ซื้อ แลงซื้อง่ายกินได้เสียค่านั้นค่านี้ในบ้านในเมืองเพิ่น แม่หมอนบ่มีเงินสิซื้อกินแบบหรูๆลักลี่กินหลังกล้องหลังไมค์บ่มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ อย่าเข้าใจผิด มันบ่แม่นเด้อ มันบ่เป็นคือแนวนั้น คือแม่หมอนมีกินแบบนี้ก็คือกินแบบนี้แหละนี่ บ่มีหยัง ไปกินแบบซี้แหละ ลางเทื่ออาหารเหลือก็เอามากินคืนคือเก่า แม่หมอนบ่เคยทิ่มบ่เคยทิ่มของกิน เสียดาย โอ้นี่แฮงแพงกับข้าวตลาดแฮงแพงพี่น้องเอ้ย อิหยังก็ขึ้นราคาหมด แพงทุกอย่าง แม่หมอนน่ะเป็นคนมีเหตุผล ใส่เงินใส่คำคือกัน เอาไว้ คันเพิ่นฝากให้ก็ซื้อกินแหน่ แฮ่เจ็บแฮ่ไข้นี่แหล้ว บัดเจ็บป่วยมาบัดฉุกเฉินมาก็ พอได้ซื้อยุกซื้อยากิน เราต้องคิดเห็นคุณค่าของเงิน
นั่งตากแดด
หนาว แดดอยู่ข้างหนาว หนาวเดือนสี่ แต่เก่าร้อนเดือนสี่ ปีนี้หนาวเดือนสี่ ป่นมะเขือนี่ก็แซ่บแซ่บ เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย